สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ แปดหนึ่งศูนย์นะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะแอดมินให้เด่นหนึ่งเนาะเข้าหนึ่งศูนย์ตารางก็เข้านะคะ แปด หนึ่งศูนย์นะคะสำหรับตารางนะคะ เจ็ดห้านะคะก็มานะคะเจ็ดห้านะ สามสามนะแอดมินให้เบิ้ลนะไม่มาเสียดายนะคะ สองสามก็หลุดนะคะไปเอาสองเจ็ดมา เก้าแปดก็หลุดนะคะหกห้าหลุดโอ้ยหกแปดหลุดแต่ตารางกำลังวันเข้านะคะหกแปดนะ ศูนย์ห้านะคะก็ไม่ได้เอาเนาะศูนย์เก้าก็หลุดสรุปแล้วมาเฉพาะกิจหมดเลยนะคะบนล่างนะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้านะคะ ยากโอกาสหลุดไม่ต้องพูดถึงนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สี่ปากกาแอดมินหมดนะคะพี่น้องดูแล้วก็เขียนครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง เงินหลายพี่น้อง สำหรับเด่นนะคะแอดมินให้เด่นสาม เก้า แปด ห้า สอง หนึ่งนะคะ แอดมินให้เด่นนะคะก็ เด่นสามกับเด่นแปดนะคะ เด่นสามนะคะก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดสี่ แปดห้า แปดเก้านะคะ แปดเก้าก็ตามแปดหกได้นะคะสำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น หนึ่งสอง สี่หนึ่ง หกสี่นะคะ หกสี่เก้าสี่เนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี ห้าห้านะคะ แปดแปด เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปดสี่สี่แปดนะคะ สามหนึ่งหนึ่งสาม หกสี่เก้าสี่ แปดห้าห้าแปดนะคะหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สามศูนย์นะคะแอดมินชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีแรงและกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า